สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาเช้าๆ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว Kaikhan Banthung น่ะสิพามาเยี่ยมน้องวัวน้อยของเฮาเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เฮาปล่อยให้นอนนาผ่านไปหนึ่งคืน สิเป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ สำหรับไอ้น้องวัวน้อยของเฮาเนาะ เฮาปล่อยให้นอนอยู่นาเนาะค่ะ นี่นะ ให้นอนนาเนาะ
เป็นยังไงมั่ง มานอนนา ฮะ เป็นยังไง ฮะ มานอนนาน่ะ เออ
อากาศตอนเช้าๆ เนาะค่ะ สำหรับไอ้ชีวิตบ้านนอกคอกนาของเฮาเนาะ นี่นะ เบิ่งงัวน้อยของนาข้างๆ เนาะค่ะเนาะ เพิ่นแล่นมาหากันเนาะค่ะ ตอนเช้าเนาะค่ะ นี่นะ เฮาตื่นขึ้นมาเยี่ยมน้องวัวน้อยเฮาเนาะ เพิ่นมีหมู่มาหาเนาะค่ะ นี่มีเพื่อนมาหาเนาะ ทั้งหมาทั้งไก่ทั้งนกเลยเด้อค่ะ สำหรับไอ้อยู่นาเฮาเนาะ
มีเพื่อน มีเพื่อน เออ เพื่อนมาเยี่ยม เพื่อนมาเล่นด้วยกัน มานอนนาไม่ได้เหงานะ เขามีเพื่อน การมานอนนาไม่ได้เหงาเลย เพื่อนเยอะอีกต่างหาก
เบิ่งวัวน้อยเล่นกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นวัวของนาข้างๆ เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ปล่อยให้วัวอยู่นาเนาะค่ะ
หุ่นน่ะ หุ่นน่ะ เช้าๆ มา ชีวิตนอนนาแสนสบายเนาะ นอนนาแสนสบาย
นับตั้งแต่มื้อคลอดจนมาฮอดเช้ามื้อนี้เนาะค่ะ น้องวัวน้อยของเฮากะมีอายุครบ 4 มื้อเนาะค่ะนี่นะ เพราะว่ามื้อคืนนี่เป็นคืนแรกเนาะที่เฮาปล่อยให้นอนนาเนาะค่ะ เพราะว่าพออายุครบ 3 มื้อเฮากะพาออกมาอยู่นาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ปล่อยให้นอน ตื่นยามมื้อเช้ามาเฮามาเยี่ยมเนาะค่ะนี่นะ กะพอมาเช้านี้กะ 4 มื้อเนาะค่ะ สำหรับวัวน้อยของเฮาเนาะ เบิ่งแหน่ เพิ่นม่วนหลาย เพิ่นแล่นเล่น
สดชื่นมาก เนาะค่ะเนาะ ตอนเช้า อากาศดี
นี่ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆ เนาะค่ะ ประมาณ 7 โมงเช้านี่ล่ะ ของวันใหม่เนาะ ของน้องวัวที่มีอายุครบ 4 มื้อเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง พอตั้งแต่เฮาปล่อยให้เพิ่นนอนอยู่นาเนี่ย ตอนบ่ายๆ มื้อวานเฮาก็มาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ จากคลิปที่แล้วเนาะ พอตื่นเช้ามานี่เฮาก็มาเยี่ยมอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ สำหรับน้องวัวเนาะ ที่เฮาปล่อยให้นอนนาเนาะ คืนนี้ก็คืนบ่หนึ่งนี่ คืนที่ผ่านมาบ่หนึ่งก็เป็นคืนแรกของน้องวัวเนาะ ที่ได้นอนนาเนาะ นี่นะ เพิ่นย่างมาหาเนาะค่ะ
มาเร็ว มา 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 มาเร็ว มาเร็ว เร็ว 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 โอ้ มา มา เอ้ย มีเพื่อนละ มีเพื่อนแล้ว การมาอยู่นาก็มีเพื่อนเนาะ สดชื่นน่าดูเลย
นี่ยังบ่ครบเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ยังเหลือวัวน้อยอีกประมาณสามโตสี่โตนี่ล่ะ ตอนนี้นะจักว่าอยู่ไสเนาะ แต่ว่าแต่ละโตนี่ก็สิอยู่กับแม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการปล่อยให้วัวนอนอยู่นานี่เพิ่นก็สิเอาไว้กันคนละหม่องห่างๆ ห่างๆ แน่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเวลาวัวน้อยเพิ่นหิวนมนะ เพิ่นก็สิแล่นไปหาไอ้แม่ไผแม่มันเนาะ ไปดูดนมเนาะค่ะ
เป็นอะไรฮะ แม่เหงาแล้ว แม่เหงาแล้ว แม่กระวนกระวายแล้ว ตะวันกำลังโผล่มายืนรับแสงตะวันเนาะ อากาศสดชื่นน่าดูเลย เนี่ย ไม่ไปกับเขาเหรอ ฮะ เอามา กลับมา กลับมา กลับมาหาแม่เร็ว กลับมาหาแม่เร็ว เร็ว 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 แม่เป็นห่วงเร็ว นู่นนู่น ดูแม่ ดูแม่ กลับมาเร็ว ไปหาแม่เร็ว มาเร็ว กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว แม่เป็นห่วงเร็ว น่ะ หาแม่เร็ว เนี่ย หาแม่เร็ว หาแม่เร็ว มา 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 มาเร็ว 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 เออ มาเร็ว มา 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 มาเร็ว เออ มา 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 ไหน ไหนดูไหน นี่ เอ้ย ไหนเล่าให้ฟังดิ มานอนนา คืนแรกมานอนนาเป็นไงมั่ง หนาวไหม เล่าให้ฟังหน่อยเร็ว มานอนนาหนาวไหม ฮะ ฮะ เออ เออ โน่น ไปหาแม่ เออ
กำลังดื้อเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ่อยู่นิ่งเลย เพราะว่าแบบว่าถ้าเป็นบ้านนอกเฮานั่นเนาะ ถ้าเว้าตามภาษาให้เข้าใจก็คือยังเด็กน้อยอยู่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิยังบ่ได้ผูกเชือกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิปล่อยเนาะ เพราะว่าวัวช่วงวัยนี้นะ มันยังผูกเชือกบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิปล่อยนั่นล่ะ ก็สิผูกไว้แต่แม่เนาะค่ะ สำหรับลูกวัวน้อยๆนะ เพิ่นก็สิปล่อยให้แล่นเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าด้วยสัญชาตญาณของวัวน้อยก็สิบ่ได้ไปไกลแม่พอปานใดเนาะค่ะเนาะ พอไปแล้วก็ต้องกลับมาหาแม่คือเก่า มากินนมแม่เนาะค่ะ ก็เตรียมตัวไปอีกแล้วเนาะค่ะนี่นะ สำหรับวัวน้อยของเฮาเนาะ กำลังดื้อกำลังซนเนาะค่ะเนาะ แล่นเล่นอย่างม่วนเลยล่ะ ช่วงเช้าๆนี้อากาศก็บ่ได้ร้อนเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นบรรยากาศที่วัวน้อยก็มักแล่นเล่นเนาะค่ะ คันตื่นยามมื้อเช้ามาวัวน้อยนี่ก็สิสดชื่นเนาะค่ะนี่นะ
กลับมาแล้ว ไม่ไปไกล เร็ว นู่นเพื่อน เออ เออ เนาะ เช้าๆ อากาศสดชื่นจังเลยเนาะ มานอนนา สดชื่นจังเลยเนาะ เนาะ เนาะ เนาะ
เสียงนกเสียงไก่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นบรรยากาศบ้านทุ่งอีหลีเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ